หยุดก่อนมีอะไรให้ดู วันนี้ผมมีร้านค้าที่จะแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับ เป็นร้านค้าชุมชนยุคใหม่ที่มากกว่าการช้อปปิ้ง นอกจากเราจะได้สินค้าในราคาถูกกว่าท้องตลาด เรายังได้ส่วนลด และที่สำคัญครับ แนะนำเพื่อนมาซื้อที่นี่เราก็มีรายได้ด้วย เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปทัวร์กันเลย และที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือหน้าตาแพลตฟอร์มของร้านค้าชุมชนยุคใหม่ของเรานะครับ ที่เราใช้ในการแบ่งปันนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ท่านซื้อสินค้าที่เราเนี่ยก็จะได้รับแต้มนะครับกลับไปตรงนี้นะครับสะสมเอาไว้นะครับ และแต้มนี้สามารถแลกของรางวัลได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมจะพาทุกท่านไปทัวร์นะครับหลังจากที่ท่านซื้อสินค้านะครับ แต้มจะเข้าอัตโนมัติเมื่อถึงเวลา 19:30 นนะครับหรือเวลา1ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับของทุกๆวันนะครับจนถึงเที่ยงคืนนะครับท่านก็จะได้รับแต้มและสิทธิพิเศษที่เรามอบให้เนี่ยจนครบนะครับพอซื้อสินค้าในวันถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัดรอบในวันถัดไปนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าแบบ real time นะครับก็จะมีการตัดเป็นรอบๆตั้งแต่1ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนของในแต่ละวันนั่นเองนะครับส่วนระดับในการซื้อสินค้าที่เรานะครับที่นี่แบ่งออกมาเป็น 3 ระดับเท่านั้นนะครับก็จะมีระดับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ระดับ Silver นะครับระดับเริ่มต้นก็คือบอลนะครับระดับ Silver ระดับ Gold นะครับเป็นยังไงนะครับถ้าเราเป็นระดับบอลเนี่ยทุกๆ 20 บาทเราจะได้กลับไป 1 แต้มครับแต่ถ้าเรานะครับมีการสะสมแต้มตั้งแต่ 500 ถึง 1,499 แต้มเนี่ยนะครับอันเนี้ยท่านจะได้อัปเกรดเป็นระดับ Silver นะครับเมื่อท่านซื้อสินค้าในร้านค้าของเรานะครับทุกๆ 15 บาท ท่านจะได้กลับไป 1 แต้มนั่นเองนะครับและถ้าท่านเป็นระดับ Gold นะครับเป็นระดับสูงสุดของระบบเราตอนนี้ ทุกๆการซื้อ 10 บาทของท่าน ท่านจะได้รับกลับไป 1 แต้มนะครับไม่ว่าสินค้าชิ้นนั้นท่านลองคิดดูว่ามันคุ้มมากๆนะครับสมมุติสินค้าราคา 100 บาทนะครับท่านได้กลับไปถึง 10 แต้มเลยทีเดียวนั่นคือร้านค้าชุมชนยุคใหม่ของเรานะครับที่เราแบ่งปันกับคราวนี้แต้มที่เราได้เนี่ยนะครับเราสามารถเอามาแลกเป็นของรางวัลต่างๆได้เลยนะครับก็จะมีใช้กี่แต้มในการแลกรางวัลนะครับท่านก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับหรือท่านจะเอาแต้มนี้นะครับไปแลกเป็นเหรียญคริปโตที่ชื่อว่า BBCC Token นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเราจะสะสมมันไว้ใน Crypto Wallet ครับและเราจะสามารถขายมันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่70 สตางค์นะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามผู้คนที่เข้ามาใช้ซื้อกินซื้อใช้ร่วมกันนะครับเพราะระบบเรานะครับจะมีการปันผลกลับเข้าไปในเหรียญคริปโตนะครับเหรียญ BBCC Token นี้เองนะครับและให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงผลประโยชน์นะครับรับปันผลจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถขายใน Pancake Swap นั่นเองนะครับและเราก็แลกเปลี่ยนมาเป็นเงินบาทนะครับส่วนท่านใดที่ทำไม่เป็นนะครับขอให้ท่านสะสมแต้มไว้เยอะๆและแลกเป็นโทเค็นสะสมเอาไว้ครับโทเค็นนี้สามารถขอแลกได้กับทางร้านค้าชุมชนได้เลยทางร้านค้าชุมชนก็จะทำการคำนวณเงินที่ท่านจะได้รับเป็นเงินบาทให้เลยนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูร้านค้ากันบ้างนะครับว่าเรามีร้านค้าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับหลายๆท่านนะครับเคยใช้บริการร้านค้าชุมชนยุคใหม่ของเราแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเป็นที่ประทับใจนะครับเพราะระบบการชำระเงินที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าท่านจะชำระเงินด้วยบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับหรือ พร้อมเพย์นะครับหรือ Mobile Banking นะครับท่านสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ตามต้องการเลยนะครับส่วนร้านค้าชุมชนยุคใหม่ของเรานะครับให้ท่านสังเกตนะครับโลโก้ BBCC นะครับ Innovation นะครับและคูปองส่วนลดนะครับที่เราจะมอบให้ในแต่ละเดือนนะครับเดือนนี้เราให้คูปองส่วนลด 20 บาทนะครับเดือนหน้ามาดูกันนะครับอาจจะให้มากกว่าหรืออาจจะให้น้อยกว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมร้านค้าของเรากันเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีการจัด wow item นะครับจัดลดราคานะครับโปรโมชั่นพิเศษต่างๆอยู่ตลอดเวลาในแต่ละเดือนเลยทีเดียวนะครับส่วนหมวดหมู่สินค้านะครับเราสามารถเลือกดูตามหมวดหมู่ได้เลยนะครับก็จะมีตั้งแต่สินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับสินค้าดูแลผิวกายดูแล ผมนะครับดูแลความงามต่างๆนะครับสินค้าทางการเกษตรนะครับแล้วก็สบู่เครื่องใช้นะครับยาสีฟันนะครับสุขภัณฑ์ส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของผลิตภัณฑ์คุณภาพอาหารเสริมนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผลิตภัณฑ์ ดูแลเส้นผมบำรุงผมล้างสารพิษที่เส้นผมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำด่างนะครับ Live Healthy นะครับซึ่งก็อยู่ในร้านค้าชุมชนของเราด้วยนะครับซึ่ง มีบริการหลังการขายทุกประการเหมือนกับซื้อโดยตรงกับบริษัทนะครับเพราะเราเป็นตัวแทนนะครับและท่าน ได้ราคาที่ดีที่สุดด้วยนะครับเพราะทางร้านเราเนี่ยแบ่งปันกลับคืนให้นะครับซื้อที่นี่ถูกที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับต่อมานะครับก็มีของใช้ภายในบ้านด้วยนะครับเราก็สามารถเลือกตามหมวดหมู่ด้านบนได้เลยนะครับหรือเราจะเลื่อนดูสินค้าแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับ ก็ลองมาเที่ยวซื้อสินค้าดูนะครับที่นี่นะครับ แค่ลำพังเรามาซื้อสินค้าใช่ไหมครับเราก็ว่ามันคุ้มสุดๆนะครับเราได้ทั้งส่วนลดนะครับได้โปรโมชั่นเสร็จไม่พอเราได้แต้มมอบกลับไปแบบฟรีๆถูกไหมครับทางร้านค้ามอบแต้มให้ท่านแบบฟรีๆแต้มนั้นสามารถแลกของรางวัลได้ทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้เลยนะครับซึ่งเราก็ไปเลือกดูเลยว่าเราอยากจะแลกอะไรนะครับหรือจะแลกเป็น BBCC Token อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าเราสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับเช่น BBCC Token ตอนนี้อยู่ที่70 สตางค์นะครับในอนาคตหากมีมูลค่าขึ้นไปถึง10 บาทนะครับนั่นก็แปลว่าท่านได้กำไรอีกชั้นหนึ่งท่านก็ขายในราคาที่เหรียญละ10 บาทแบบนี้นะครับนี่คือการยกตัวอย่างให้ฟังนะครับโอเคนะครับหลายท่านเห็นแล้วนะครับอยากจะซื้อสินค้าง่ายๆครับที่นี่ทำแค่2ขั้นตอนครับขั้นตอนที่1นะครับเมื่อเราสแกน QR code นะครับก็จะพามาหน้า BBCC Innovation Center ตรงนี้นะครับหรือนะครับ พาไปหน้าสมัครสมาชิกเลยเมื่อเราคลิกลิงก์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเรามาทางช่องทางนี้ใช่ไหมครับให้เราคลิกคำว่าสมัครสมาชิกนะครับกดไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากรอกข้อมูลนะครับการสมัครนะครับในช่องนี้นะครับเมื่อกรอกข้อมูลการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็จะสามารถเข้าสู่ระบบนะครับและมีรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็มี point อะไรต่างๆแบบนี้ถ้าท่านเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับแสดงว่าท่านสมัครเป็นสมาชิกของเราเรียบร้อยแล้วครับสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่มีการเรียกเก็บใดๆนะครับหลังจากเมื่อท่านสมัครเสร็จแล้วนะครับท่านก็ไปเลือกซื้อสินค้ากับเราได้เลยนะครับโดยคลิกกากบาทนะครับตรงนี้นะครับและคลิกตรงนี้ครับไปที่ร้านค้าซื้อสินค้าของเรานะครับ แต่ในกรณีที่ท่านซื้อสินค้าแล้วนะครับในวันถัดไปท่านอยากจะเช็คแต้มนะครับไม่ยากครับให้ท่านคลิกตรงสมัครสมาชิกหรือเช็ค point นั่นเอง ในกรณีที่เราสมัครสมาชิกไปแล้ว ปุ่มนี้จะกลายเป็นปุ่มล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าไปดูแต้มของเราครับ ส่วนร้านค้าของเรานะครับถ้าเราแนะนำคนอื่นให้เข้ามาซื้อสินค้านะครับท่านจะได้รับส่วนแบ่งรายได้ด้วยนะครับวิธีการเช็ครายได้นะครับท่านมาตรงนี้ครับคลิกดูข้อมูลสมาชิกนะครับและใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักลงไปนะครับในช่องรายได้ 5% นั่นเองนะครับที่ทางร้านค้าแบ่งปันให้นะครับช่องนั้นเป็นเงินบาทนะครับสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีการสะสมครบ 500 บาทนะครับทางร้านค้าก็จะถอนให้ท่านอัตโนมัติเข้าไปยังบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้กับเรานะครับโอเคนะครับส่วนถ้าต้องการแลกของรางวัลนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับส่วนใครต้องการที่จะแปลงแต้มนะครับก็สามารถทำได้ตามวิดีโอแนะนำของเราได้เลยนะครับที่นี่เรียนรู้ง่ายครับส่วนใครมีคำถามหรืออยากจะพูดคุยสอบถามโดยตรงกับเรานะครับในเมนูนี้เลยนะครับให้เราคลิกไปที่แป้นพิมพ์นะครับและสามารถพิมพ์พูดคุยกับเราได้เลยนะครับในนี้จะมีแอดมินคอยดูแลท่านอยู่นะครับครบที่นี่จุดเดียวเลยนะครับทำธุรกรรมได้ทุกอย่างนะครับพร้อมกับพิมพ์แชทเพื่อถามสิ่งที่ท่านสงสัยได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำและให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับระบบใหม่นี้นะครับยิ่งซื้อยิ่งได้นะครับยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ร้านค้าชุมชนยุคใหม่ที่สร้างมาเพื่อการแบ่งปันแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมสมัครสมาชิกและไปเลือกซื้อสินค้ารอดูโปรโมชั่นที่ท่านคิดว่าพึงพอใจและสนับสนุนร้านค้าชุมชนของเรา
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับร้านค้าชุมชนยุคใหม่ของเราแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ และทำการสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หลังจากนั้นก็เลือกช้อปปิ้งซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน หรือสินค้าที่เพื่อนๆต้องการได้เลย แล้วเพื่อนๆจะเข้าถึงสิทธิประโยชน์อีกมากมายที่เราพร้อมที่จะมอบและแบ่งปันกับให้กับทุกท่านอย่างเท่าเทียมกันที่นี่ยิ่งซื้อยิ่งได้ ยิ่งแนะนำยิ่งได้ แบ่งปันรายได้กับ หวังว่าจะได้ประโยชน์และมาร่วมกันสร้างร้านค้าชุมชนยุคใหม่กันครับ สวัสดีครับ